สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราไม่เจอกันนานเลย หายไปไหนไม่ทราบ แต่วันนี้กลับมาแล้วค่ะ วันนี้สาระแนโซนของเราจะมาทำจำปาดะทอดกรอบๆให้กินกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามารู้จักจำปาดะกันก่อนนะคะ จำปาดะเป็นผลไม้ของภาคใต้นะคะ นี่ก็คือลักษณะต้นของจำปาดะจะมีลักษณะเหมือนต้นขนุนนะคะ และนี่ก็คือลูกของจำปาดะก็คล้ายลูกขนุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทอดจำปาดะนะคะ ทอดยังไงให้กรอบกรอบแล้วก็น่ากินหอมมากเลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการเอามะพร้าวมาขูดกันนะคะ เป็นกระต่ายแบบบ้านนอกมากเลยค่ะ เอามาขูดนะคะ เลือกมะพร้าวที่ไม่แก่จนเกินไปนะคะ เมื่อเราเตรียมมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็คือแป้งข้าวเจ้านั่นเองค่ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถุงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราเติมเกลือลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปเลย มะพร้าวก็หนึ่งลูกที่เราขูดไว้ค่ะ ต่อด้วยน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสเราแช่ไว้จนน้ำใส เอาเฉพาะน้ำใสของน้ำปูนนะคะ เทลงไปโดยประมาณค่ะ อย่าเพิ่งเทลงไปเยอะนะคะ เดี๋ยวเนื้อแป้งจะเปียกเหลวจนเกินไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเดิมนะคะ หากท่านผู้ชมใช้ช้อนไม่สะดวกสามารถใช้ถุงมือที่ทำกับข้าวหรือทำอาหารได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่มีขอใช้ถุงพลาสติกแทนนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งนะคะ ละลายได้ลงตัวนะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำแบบบ้านๆมากเลยค่ะ แต่รสชาติอร่อยไม่เหมือนใครเลยนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างที่เราผสมลงไปให้เข้ากันทั่วนะคะ ทั่วทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเราก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ไก่ไข่นะคะ วันนี้ที่ใช้มีทั้งหมดสามฟองค่ะ ตอกไข่ลงไปคลุกเคล้าไป ตอกไข่ไปนะคะ นี่ค่ะ สามฟองนะคะ ตีแป้งให้เข้ากันนะคะ กับมะพร้าวนะคะ โดยใช้มือคนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าคนจนกว่าไข่ไก่นะคะ น้ำตาลเกลือแล้วก็มะพร้าวน้ำปูนใสให้เข้ากัน ต่อจากนั้นก็ลองชิมดูค่ะ รสชาติโอเคหรือยัง ถ้ายังไม่โอเคก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้อีกนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ แต่ในการเติมน้ำตาลก็ต้องสังเกตด้วยนะคะว่าจำปาดะของคุณที่จะใช้วันนี้เป็นจำปาดะสุกมากหวานมากหรือเปล่า ถ้าใส่น้ำตาลมากไปก็จะทำให้หวานไปมันจะไม่อร่อยนะคะ ก็ลองดูจำปาดะก่อนนะคะ ว่าถ้าจำปาดะหวานแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลลงไปเยอะค่ะ นี่ค่ะจำปาดะที่เราจะทอดวันนี้นะคะนะคะ เนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ วันนี้เห็นสังเกตเห็นก็จะมีแบบเม็ดเยอะมากกว่า แต่รสชาติน่าจะหวานนะคะ เพราะว่าจำปาดะเนี่ยสีน่าจะหวานมากเลยค่ะ จัดเลยค่ะ เอาจำปาดะลงกระทะเลยนะคะ ค่อยๆเอาจำปาดะลงไปในกระทะทีละเม็ดละเม็ดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ อย่าใช้ไฟแรงมากค่ะทอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคอยใช้ตะหลิวพลิกดูนะคะ จนจำปาดะเหลืองแล้วเราก็จะตักขึ้นค่ะ ประมาณนี้ก็สามารถที่จะตักขึ้นได้แล้ว อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเม็ดข้างในจำปาดะเราทอดแล้วสามารถกินเม็ดข้างในได้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของจำปาดะทอดนะคะ กรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในหมายถึงกรอบนะคะ เนื้อแป้งกรอบกรอบนะคะ แล้วก็กรอบนานด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน จำปาดะทอดนะคะ หน้าตาก็น่ากินแบบนี้ละค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ที่ใครๆก็ทำได้ พร้อมเทคนิคและเคล็ดลับง่ายๆแบบบ้านๆที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ ทอดยังไงให้กรอบนะคะ กรอบนานแล้วก็หอมอร่อยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ